ย้อนกลับมาทางด้านของสงครามพร้อมด้วยราชบุตร
พ่อ ไม่ห่วงน้อง
ว่าไงลูก
เมื่อสายไม่ส่งข่าวกลับเลยพระเจ้าค่ะ
อย่าเป็นห่วงไปเลย น้องของเจ้าเนี่ยเก่งต้องเอาตัวรอดในครั้งนี้ได้แน่
ท่านพ่อแต่นี่มันได้นานแล้วนะลูกฉันไม่มั่นใจแล้ว
ไม่ ต้องมั่นใจสิลูกมั่นใจในตัวน้องของเจ้าหน่อยตอนนี้ที่สำคัญ คือเรา ต้องลบมือนายให้ได้ก่อนเรื่องน้องของเจ้านั้นไม่ต้องเป็นห่วงหรอกลูก
ท่านพ่อแต่ตอนที่ขุนแผน ก็ยังไม่ส่งข่าวกลับมาเหมือนกันเลยลูกคิดว่า มันต้องมีอะไรสักอย่างพระเจ้าค่ะ
ใจเย็นๆคุณมีอะไร แล้วก็คงจะรู้เรื่องก่อนใคร คุณแผนจะไม่ทำให้พ่อผิดหวังแน่นอน
อย่าลืมนะว่าสูงกว่าแล้ว
สูงกว่าแล้วไง
ไปเถอะเดี๋ยวให้นับไม่ถ้วน
อะไรนะไม่ทวนอ่ะ
ตบหน้าสิ
ก็ปากดีนะไปเลยเข้าไปเลย มามองเหรอ
อย่าเผลอนะ
คุณสาว
อุรสา
เสียงคู่
น้องหญิง
อุรสาลูกพ่อ
น้องหญิงเป็นไงบ้าง มีใครทำอะไรเจ้าหรือเปล่าฮะ
เปล่าเลยค่ะผมฉันปลอดภัยดีเลยนะเจ้าพี่
เป็นยังไงล่ะครูพ่อบอกแล้วว่าน้องสาวเจ้าต้องเอาตัวรอดได้แน่
นะคะ
จ้า
ฉันเก่ง แล้วก็
เฮ้ย
เก่งนะไม่รู้
เก่งทำไม
เป็นเมียหย่อนมาแล้วอ่ะ
เอาแล้ว
นี่ไหนบอกไม่ไม่โดนทำร้ายไงแล้วเป็นภาพภาพแบบนี้ตอนไหนเนี่ย
ไม่รู้ดิ เด็กมันหลอกอ่ะ
โอ้โห ลูกพ่อ
โอ้ย
ทำไมให้เด็กมันหลอกได้ล่ะลูก
ไม่ได้
แล้วฟันไม่ขอบหน้าได้ไง
เออ
รอดมาได้ยังไงเนี่ย
ใจเย็นลูกเดี๋ยวพ่อจัดการให้ เฮ้ย ไอ้หนุ่ม มึงเป็นใครวะ ยืนต่อหน้ากูสงคราม ทำไมไม่คุกเข่า
ไอ้นี่มันดุแบบหวานได้ด้วย
เฮ้ย พยายามดูเต็มที่แล้ว
ท่านพ่อ มันสามหาวมากเลยพี่เจ้าค่ะ
หาวเดียวก็หลับแล้วเว้ย
เฮ้ย
ไม่เชื่อ
อย่ามาตลกอยู่ต่อหน้ากูทำไมไม่นั่งวะ
จะให้ใครนั่ง จะให้ใครว่า
มึงเนี่ย
อยากจะให้โดนสยบ ไปกราบไหว้ สงครามเลยนะเหรอ
ทำไม
นี่ ฟังนะ คำเดียวสั้นๆง่ายๆท่านเรียกนั่นจะไหว้เลยลูกเขยอะพูดเป็นหรือเปล่าวะ
โอ้โห
ไอ้นก
ตายตายแล้ว
มันเหิมเกริมมากเลยนะ
พ่อจัดการ
ฟันหน้า
ลูกไอ้ กูมาทำเป็นชูหัวฉัน มายืนทำงาน ไม่หวานวันโอ้ ไอ้สันดานมักง่าย
เจ้าได้น้องสาวเราไม่มีจนน้องเรานี้ ยังย่อยจะเอาคืนมา ก็ต้องถอยจนน้องเจ้า ไม่ง่อยลงไง
โอ้น้องไม่ง่อยเหรอ
พี่เดา
รู้ได้ไง
ไม่เจอ
กูเกลียดมึง
รู้ไป
เสียจัง มึงไม่ ยอมนั่งไอ้เฉลย ทำเยอะจริง ไม่เคย
รู้ไหมครับว่า
ไอ้ลูกเคย ลูกชาย ไม่ยอมระยอมพ่อตา อย่างนี้ ต้องฆ่า ให้ตาย
เอาไว้เนี่ย
วันนี้ดูนะ
ดูหน้าตา
ขอโทษเถิดคุณตา อย่าดุด่าเสียงดัง
ไม่ว่า
มันเกินเลยกันไปบ้างตอนนี้ก็ยังไม่สาย รักลูก ของท่านพ่ออุปสาน้องรอ สวยสุด ยังใจ เอาไว้ไม่หยุดจึงได้ ขุด หนีหา
ช่วยไม่ได้เว้ย
อ้อนไป
ทำไม่ได้
อย่า ดีมากเลยอ้อน ใจ คนที่เธอ พ่อ พระองค์ นั้นขอขมา องค์เมียอุปสา อย่าเพิ่งไปฆ่า ง่าย เราเป็นผัวใหม่ เมียใหม่
เฮ้ย
กำลังรักใคร ครองเคลียร์ หัวตา เสีย มันจริง เดียเป็นมา
ยุ่งลูก
ของเจ้าเหมือนเสือกระดาษ ที่เขาว่า โลบัว น่าเล่ ทุกเศษตะกัว ตัว เสือร้าย ข้าตายเลือดคุณเครือ เป็นชาติเสือ มีลาย
ข้าเสือไม่ได้พ่อ ยิงนกในศักดิ์ศรีดีเลย ข้าเลยด้วย ตายด้วยมือกู
ภาษา
เมียยุ่งเลยเหรอ
ถวายบังคมไม่ได้ตอนนี้มีราชทูตจากขุนเครือเดี๋ยวข้าจะทำว่าไปขับพระท่าน
คันกว่าส่วนสยองของฉันจัดการยังไงคะ
ราชทูตนะปล่อยให้มันรอไว้ก่อนส่วนพ่อจะฆ่ามันเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เสร็จพ่อ
ภาษา
ใจเย็นก่อนที่เลยคะผมฉันจัดการเองผมฉันรู้ดีมันเป็นลูกศัตรูเลยคะ
จัดการได้เนี่ยนะ
จัดการได้เลยคะ
จัดการได้
อะไร
ไอ้ภู
ไป
ไปไหนพ่อไม่ข้ามเลยไม่รู้
ไปสิ
หายหน้าไป ไปไหนนักหนาเนี่ย
ไปเถอะ
ลุงก็มีแค่นี้
ไปเร็วเข้าไปสิ
เขาไม่ให้ของข้าหลับมาไม่ของข้าแล้วก็ไม่ยอมให้ของข้า
อยากตายไง ไปเร็ว
ก็ดีเกิดชาติหน้าจะได้เจอคุณขาว
ปากดียังไม่รักเลย
มันอยากตายมากใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เสร็จพี่บอกฉันจัดการเลยไหมคะ
รีบพาเลย
ไปสิ เรื่องมากจัง
คงฆ่ามันไม่ได้แล้วเลย
ทำไมเดี๋ยวพ่อ
ดูแลสายน้องเจ้าแล้วพอเข้าไปถึงตัวเลย
เดี๋ยวพ่อให้พูดมาไม่ใช่ไหม